ตอนนี้ถนน ซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางนะครับ น้ำพยายามจะขอ ก้าวไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้ได้เพราะถ้าน้ำก้าวไปฝั่งนู้นเมื่อไหร่นะครับ โอกาสที่จะ ทะลัก ไปวงแหวนรอบอื่นก็จะมีขึ้นนะครับ ช่วงนี้นี่รถเล็กเขาไม่ให้ผ่านนะครับเขาให้โซน รถกระบะ ผ่านเท่านั้น การขับผ่านนี้ก็ต้องเดินเบานะครับแล้วก็อย่าให้คลื่นน้ำเนี่ยไปกระทบ บ้านเรือนนะครับตอนนี้ก็เดินเบาเบาชนิดที่ว่าเลขกิโลนี่ เกือบจะศูนย์นะครับ เพื่อให้คลื่นน้ำนี่เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ถ้าไปฝั่งนู้นก็มีสิทธิ์ทะลักไปที่วงแหวนรอบ เรียกว่าวงแหวนรอบสอง ยังมีตัว บาริเออร์ เป็นตัวกั้นน้ำอยู่นะครับ อันนี้ผมพยายามเดินเบาที่สุดรถทุกคันที่ผ่านเขาก็ พยายามเดินเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้นะครับ ที่สำคัญนะครับระวังต้น ต้นมะพร้าวด้วยนะครับตอนนี้เป็นท่อนนะครับถ้ามันดุ้งเข้าไปข้างล่าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝั่ง นู้นนะครับวงแหวนรอบสองต้องมาลุ้นกันนะครับในคืนนี้ ว่าน้ำจะมาหรือเปล่า อันนี้ถนนเชียงใหม่ซุปเปอร์ลำปางนะครับ คนเชียงใหม่ที่เกิดมา ห้าสิบกว่าปีหกสิบปี คงไม่เคยเห็น ผมเอง ก็ไม่เคยเห็นภรรยา ก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะครับ ลักษณะรถที่จมน้ำอย่างรถเก๋งอย่างเงี้ยนะครับอย่าสตาร์ทนะครับ ต้องปล่อยอย่างนั้นไปนะครับอย่าสตาร์ทเด็ดขาดต้องปล่อย ดูแล้วข้างหน้าก็ รถสูงไปได้นะครับรถเล็กนี่อย่าดันนะครับพยายามอย่าดันเวลาดันน้ำเนี่ยอย่าดันให้ท่วมตรง เรียกว่า ท่วมจุด สูดอากาศนะครับ อันนี้เป็นฝั่งจากแยกหนองปะทีป หรือที่คนเชียงใหม่เรียกแยกปอยหลวง ไปแยกศาลเด็กครับ ตอนนี้ฝั่งโรงพยาบาลลานนานะครับ ด้านซ้ายมือนี่ บนถนนยังไม่ท่วมแต่ด้านล่างนี่ท่วมหมดแล้วนะครับระลอกสอง ด้านขวาก็คนเอารถมาจอดบนท้องถนน ถนนเส้นนี้ถ้าแถวแถวโรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิวนี้ความสูงจะสาม สามสองสี่ เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับวัดจาก จี พี เอส มือถือ ตอนนี้ทางข้างหน้าก็ไปต่อไม่ได้ นี่ครับรถเล็กไม่สัญจรคือพูดง่ายเชียงใหม่ลานนานี้เราลอกสองแล้วนะครับ รอบนี้หนักหนักกว่ารอบแรกเยอะเลยด้านขวานี่ตามซอยนะครับน้ำท่วมหมดนะครับ รถยนต์บนถนนจะเยอะมาก นะครับนี่ครับ ทุกคนก็มาจอดบนถนนกันหมด อันนี้เป็นถนน ซุปเปอร์เชียงใหม่ลำปาง เนี่ยด้านซ้ายมือนี่นะครับ เรียกว่าถ้ารถดับนี้อย่าสตาร์ทนะครับ จริงๆถ้ารถโดนน้ำแล้วก็ไม่ควรสตาร์ทแล้วตรงนี้ลึกเลยนะครับลึกกว่าเก่าด้วยไม่ใช่ว่า
เขาบอกไม่ถึงตรงนี้
อ่าไม่ใช่ลึกแบบนั้นนะลึกถึงปากซอยปากถนนเลยนะครับตอนนี้ รถที่จอดอยู่ด้านซ้ายนี่เจ้าของเขาไม่รู้เลยนะ ยังไม่มาเคลื่อนกันเลย เนี่ย น้ำ น้ำข้ามฝั่งแล้วอะ อ๋อตรงนี้มันล้นมาจากตรงนี้ครับแม่น้ำปิงตรงสะพานข้างหน้าครับ แต่ประเด็นคือรถที่อยู่ด้านในนี่ใจเย็นกันมากเลยนะครับยังไม่เอาออกมา ถ้าเป็นรถสูงก็โอเคอยู่ จุดนี้ข้างบิ๊กซีดอนจันนะครับน้ำมาแล้วนะครับ ลอดอุโมงค์มาครับน้ำ